สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครู Manlika Soiychit นะคะ เป็นคุณครูสอนวิชาพละศึกษาค่ะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวร่างกายเบื้องต้นนะคะ เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายในชีวิตประจำวันค่ะ ซึ่งลักษณะการเคลื่อนไหวร่างกายเบื้องต้นในชีวิตประจำวันมีดังนี้ 1. การนั่ง
การนั่ง เป็นการเคลื่อนไหวเพื่อทำกิจกรรมที่ไม่ต้องเคลื่อนที่ เช่น นั่งเรียนหนังสือ นั่งซักผ้า นั่งรับประทานอาหาร
2. การยืน
การยืน เป็นการเคลื่อนไหวที่ร่างกายไม่มีการเคลื่อนที่ไปยังจุดอื่น แต่อาจมีการเคลื่อนไหวอวัยวะเพื่อทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวัน เช่น การยืนทำความเคารพคุณครู การยืนแปรงฟันตอนเช้า
3. การเดิน
การเดิน เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายเพื่อเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งที่ต้องการ เช่น การเดินไปโรงเรียน การเดินไปตลาด
4. การวิ่ง
การวิ่ง เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายเพื่อเคลื่อนที่ไปยังจุดหมายที่ต้องการอย่างรวดเร็ว เช่น วิ่งไปโรงเรียน วิ่งไปซื้อของ นอกจากนี้ การวิ่งยังใช้เมื่อต้องการออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาเพื่อทำให้ร่างกายแข็งแรง
5. การกระโดด
การกระโดด เป็นการเคลื่อนไหวที่ทำให้ทุกส่วนของร่างกายลอยขึ้นจากพื้น เพื่อทำกิจกรรมต่างๆ หรือหลบหลีกสิ่งกีดขวาง เช่น การกระโดดเชือก การกระโดดเพื่อจับสิ่งของที่อยู่สูง
6. การก้มตัว
การก้มตัว เป็นการเคลื่อนไหวที่ไม่มีการเคลื่อนที่ โดยอาจใช้อวัยวะต่างๆ เพื่อทำกิจกรรม เช่น การก้มหยิบของ การก้มผูกเชือกรองเท้า
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ลักษณะการเคลื่อนไหวร่างกายเบื้องต้นในชีวิตประจำวันที่คุณครูสาธิตไปเมื่อกี้ทำได้กันไหมเอ่ย นักเรียนสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย